ท่านกำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม สิบสี่ ค่ำเดือนห้า เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ณพัญจะทูเร ปฐวีจะทูเร ปารังสมุทัสสะตถาหุทูเร ตโตหเว ทูรัตรังวัฏันติ สัทธัญจะธัมโม อสัทธัญจะราชา เขากล่าวว่าฟ้ากับดินไกลกัน และฝั่งทะเลก็ไกลกัน แต่ธรรมของสัตบุรุษ กับของอสัตบุรุษไกลกันยิ่งกว่า ฟ้ากับดินนั้นไกลกันหมายความว่าช่องว่างระหว่างฟ้ากับดินนั้นไม่สามารถจะวัดได้ คือไม่รู้ว่ากว้างและยาวหรือสูงเพียงใด คำว่าดินคือพื้นที่โลกทั้งหมดที่คนอาศัยอยู่ ส่วนฟ้านั้นก็กว้างใหญ่จนหาขอบเขตที่สุดไม่ได้ คือหาจุดจบของช่องว่างไม่ได้ จึงเรียกอีกอย่างว่าอวกาศ การที่จะให้ดินกับฟ้านั้นมาบรรจบกันจึงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นท่านจึงเปรียบสิ่งที่แตกต่างกันมาว่าราวฟ้ากับดิน ฝั่งทะเลก็ไกลกันหมายความว่า เมื่อเราไปอยู่ริมฝั่งทะเลหรืออยู่กลางเรือในทะเลก็ตาม เราจะมองหาฝั่งหรืออีกฟากหนึ่งไม่เห็นเลย เพราะความกว้างใหญ่ของทะเลนั่นเอง ความแตกต่างระหว่างฟ้ากับดินก็ดี ความห่างไกลกันของฝั่งฟากทะเลก็ดี แม้จะแตกต่างกันหรือห่างกันมากสุดประมาณก็ตาม แต่เมื่อเทียบกับความแตกต่างกันของสัตบุรุษกับอสัตบุรุษแล้ว จะยิ่งกว่าฟ้ากับดิน หรือจะยิ่งกว่าฟากฝั่งกับทะเล เพราะสัตบุรุษคือคนผู้เป็นบัณฑิต มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท มีการสำรวมกายวาจาใจอยู่เสมอ ไม่ล่วงละเมิดอกุศลธรรมทั้งปวง มีกายสุจริต วาจาสุจริต และใจสุจริต มีความเพียรในการศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ เพื่อเข้าถึงพระสัทธรรม ซึ่งตรงกันข้ามกับอสัตบุรุษ ที่มีชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ไม่สำรวมกายวาจาใจ ประพฤติล่วงละเมิดอกุศลธรรมอยู่เสมอ เขาย่อมไม่มีโอกาสเข้าถึงพระสัทธรรมได้เลย นี่คือ ธรรมที่กล่าวว่าสัตบุรุษกับอสัตบุรุษ สัตบุรุษคือคนดีอสัตบุรุษคือคนไม่ดีนั่นเอง สรุปง่ายๆเอาละวันนี้ รายการธรรมะวันพระ ก็มาพบกับท่านผู้ฟังในช่วง ก่อนวันสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้ ญาติโยมลูกหลานที่อยู่ไกลๆได้กลับบ้านไหม <coughs> เพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า กลับมาระบาด ช่วงสงกรานต์พอดี <laughs> หลายคนก็บ่นว่าไม่ได้ลบบ้านหลายคนก็มาบ้านแล้วก็ไม่อยากไปไหน กลัวติดโรค นี่คือ สิ่งที่เราทั้งหลายต้อง รวมกันแก้ไข เพราะมันเป็นปัญหาสังคม ไม่ใช่ว่า ปัญหาของเราคนเดียว ทีนี้การจะอยู่ในสังคมได้นั้น โดยไม่มีความทุกข์และก็ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทุกคนจะต้องรักษาศีล เพราะศีลนี้รักษากายวาจาใจให้เป็นปกติ ไม่เราได้รับความเดือดร้อน แต่จะถามว่าเมื่อรักษาศีลแล้วได้อะไร แล้วได้ตอนไหน ความจริงแล้วการรักษาศีลนี้มันจะมีอานิสงส์ จะมีก็ต่อเมื่อเราตั้งใจรักษา ถ้าว่าเรารับศีลไว้แล้วเราไม่ตั้งใจรักษามันก็ไม่ไม่มีอานิสงส์ มันก็ไม่ได้ เหมือนกับนกแก้วนกขุนทองหรือว่า เสียงกบเสียงเขียดมันร้อง <laughs> ไปเป็นธรรมชาติ แต่คำว่าได้อานิสงส์คือตั้งใจรักษา ตรงกับพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับปลาว่าเจตหังภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม คือต้องมีจิตที่เป็นเจตนาเป็นที่ตั้ง การกระทำกรรมนั้นจึงจะให้ผล ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี กุศลกรรม หรือกรรมไม่ดีอกุศลกรรมก็ต้องมีเจตนาเป็นที่ตั้ง จึงจะให้ผลสำเร็จผล ศีลก็เหมือนกัน แต่เรามีเจตนาเป็นที่ตั้งแล้วมันก็ได้อานิสงส์ แล้วอานิสงส์นั้น เกิดได้รวดเร็วมาก <coughs> คนโบราณท่านเปรียบเทียบไว้ดีนะเปรียบเทียบไว้กับอะไร กับตองฟ้ามั่งกับสัตว์ใหญ่เหมือนช้างมั่งกับงูมั่งกับนิ้วมือเรามั่งอย่างเช่นว่าอานิสงส์ที่เกิดจากสมาธิ หรือบุญที่เกิดจากการรักษาศีลนี่มันให้ผลเร็วมาก เพียงแค่ฟ้าแลบ ช้างปับหู งูแลบลิ้น หรือว่าเรากระดิกนิ้วมือ ลัดนิ้วมือ ก็ได้อานิสงส์แล้ว นั่นเองคือความเร็วของ อานิสงส์ของบุญและความเร็วของจิต แต่ถ้าว่าเราจะสร้างบุญหรือบารมีเพิ่มได้ไหม ตามที่เรามีทุกวันนี้บางทีเรามองไม่เห็นว่ามันเท่าใดแล้ว สร้างได้แต่หวัง การสร้างบุญบารมีนั้นต้องเริ่มโดยการรักษาศีล และก็เป็นคนที่มีสัจจะ คือมีความจริงใจ จริงต่อตนเองก่อน และก็จริงต่อผู้อื่น มีจาคะคือการเสียสละ รู้จักการแบ่งปัน และจาคะที่สำคัญที่สุดคือเล่งเรือเรกวันปลากรว่า จาคะที่สำคัญที่สุดคือการสละกิเลสในจิตของเราออกไป สละความโลภความโกรธความหลงออกไปให้มาก นี่คือการสร้างบารมี ประการสำคัญคือเมตตากับปัญญามาคู่กัน อาจารย์พุทธทาสก็ยกตัวอย่างว่าการที่เรา เมตตาสัตว์ก็ดีหรือเมตตาบุคคลอื่นก็ดี ถ้าว่าไม่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ย มันจะเป็นเมตตาที่ไม่ก่อสำเร็จประโยชน์อะไร ดีไม่ดีบางครั้งก็ เป็นโทษกับผู้ที่เราเมตตาด้วย อายกตัวอย่างว่า <coughs> อาจารย์พุทธทาสนี่คนเข้าใจว่าท่าน นอกจากท่านมีบารมีมากแล้วคน บางคนคิดว่าท่านมีเบี้ยมาก <laughs> เพราะคนมาทำบุญกับท่านมากนี่แต่ความจริงแล้วท่านไม่ได้เก็บไว้ใช้ส่วนตัวท่านจะก้าวส่วนส่วนกลางโดยโดยส่วนใหญ่นะก้าวของกลางก้าววัด ก็บอกคนนี้ว่าท่านน่าจะมี คนมาทำบุญมากเบี้ยมากก็มาข้อกันมาก คนที่มาข้อก็ส่วนใหญ่คนที่ ไม่ค่อยทำงานทำการ ลักลอยก้อยงานหรือว่า ว่างอาศัย อะไรให้ได้มาง่ายๆโดยการข้อ ทีนี้ท่านบอกว่า เวลาคนมาข้อนี่ ท่านก็แล่พิจารณาว่าคนนี้สมควรให้ไหม คนนี้สมควรช่วยไหม <coughs> ท่านเห็นตาตั้งแล้วไม่ได้ความไม่ได้เรื่องท่านก็ไม่ช่วยท่านก็เฉยๆ หรือบางครั้งก็ให้เจ้าหน้าที่เขา ไล่ไปปนๆ <laughs> เราเป็นคนที่ว่า เรียกว่าอะไรเป็น ท่านเล่นคำหยาบท่านควังนะ กายสังคมนี่มี <laughs> มนุษย์ที่เป็นกายสังคมใช่ไหมบางทีได้เบี้ยไปแล้วไปกินเหล้าเมายา หรือว่าไปประกอบกรรมไม่ดีนี่เรียกว่ากายสังคม ส่วนคนที่ว่า พอเป็นคนอยู่มั้ง คือเขาอาจจะ เป็นคนจะลางแต่เขาจะมีความเป็นคนดีควรจะได้รับความเมตตา ท่านก็พิจารณาว่า <coughs> อ้าวได้ ฉันให้ฉันช่วยเดียวแต่ว่าเธอต้องทำงานก่อน ต้องแลกเปลี่ยนกันโดยการทำงาน อ่าเห็นไหมท่านนี่ก็เรียกว่า เมตตาที่ประกอบด้วยปัญญา ข้อนี้อาตมานำมาใจเสมอเวลาเด็กนักเรียนเนี่ยเนี่ยเด็กนักเรียนจบเข้ามาก็เบียร์อาตมาเนี่ย <laughs> เออก็เบียร์กินดมวิธีก็เบียร์กินดมวิธี อาตมาว่าได้แต่ต้องทำงาน นะให้กวาดมั่ง เนี่ยวันนี้วันปลาโยมเวลามาวัดบันส่วนเช่นว่าศาลาโรงทำลังไม้เนี่ยก็กว้างพอสมควร กาวีก็มีหลายตัว บางทีอาตมานี่ตู้ไม่ไหวปลาตาล่วงพอล่วงแกก็ ตู้ไม่ไหวเพราะมันหมาก ก็เนี่ยใจเด็กนักเรียน <coughs> นะ ให้เบียร์กินดมแล้วก็ให้ช่วยให้ปัดให้กวาด แล้ว เมื่อก่อนนี่มีบ่อยหลังๆนี่ไม่ทราบให้ไปไหนแล้ว คนที่เขา กำลังจะพ้นโทษ หรือว่าคนที่เขาเรียกว่าคุมประพฤติ เขาจะส่งมาเลยก็จะส่งมาตามวัดตาม ที่สาธารณะแต่วัดนี้มาบ่อย ส่งมาที่วัดบ้านสวนนี่มาก เมื่อก่อนนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นแต่ไร จะส่งมาแล้วก็มีหนังสือ นี่ให้เซ็นให้ลงชั่วโมงให้ลงเวลา แล้วก็ทำงาน บางคนก็ทำจริงนะ มาแล้วก็ทำบางคนก็ มาแค่ก็อะไรเส้นทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้ไป แล้วก็ลบมาก็เรา มีอยู่กรณีหนึ่ง เนี่ยมาลักษณะแบบนี้ ลูกหลานคนแก่ๆคนปากคลอง <laughs> ไปต้องกันที่ไม่รู้ไปรบกับเพื่อนยิงคนตายหรือว่าขับรถชนเลยนะ ถึงที่นี่มาก็ ถึงอาตมาก็ตามเจ้าวาดเลยตามพระครูกันตยาภรณ์ประธานพรหมอยู่ นี่จะเช่นไหนไหมประธานว่าทำไม่ครบชั่วโมง ประธานว่าอ๋ออย่าไปเช่นไหนทำไม่ครบ <laughs> เมื่อเจว่าปลาใจจืดใจดำหรือว่าไม่เมตตานะท่านผู้ฟังญาติโยม คือเมตตาแต่แต่ท่านประธานว่า ถ้าเดี๋ยวเช่นเดี๋ยวให้ก็ไปนี่ดีลังมันก็ มันก็ ก็กลายว่าได้ไม่หายมันไม่เห็นคุณค่า คือไม่เห็นคุณการทำความดีแสดงว่ามันอย่างสำนึกไม่ได้ผมบอกอ๋อ เออน่าคิดเหมือนกันนะ เนี่ยท่านผู้ฟังบอกลูกบอกหลานนะสมมติลูกหลานเราไป อ่าประพฤติ ทำผิดกฎหมาย จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะเจตนาหรือไม่เจตนาแต่ถ้ามันผิดพลาดไปแล้ว เวลาเขาให้มา ก็เรียกว่า ทำความดีนะ บอกเป็นประโยชน์ให้กับสังคม นะขอให้ทำจริงนะเพราะเราถือว่าเราได้ชดใช้ในส่วนที่ผิด นะและกับประโยชน์กับมันเกิดกับส่วนรวม นี่ที่บอกว่า เมตตาต้องประกอบด้วยปัญญา <coughs> แม้กระทั่งว่าการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่ บางทีเราให้มันกินให้มันดูแลมันอย่างดี แต่ถ้าว่า ดูแลโดยปัญญาไม่ เพราะบางครั้งเราต้องรับผิดชอบนะแต่เกิดว่ามันไปคบไปกัดผู้อื่นนี่เจ้าของก็ต้องรับผิดชอบ หรือว่า อาหารที่เราให้นี่ มันคุ้มกันไหม อาหารดีๆนี่อาหารแพงๆนี่ เอามาให้สัตว์กินบางทีมันก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ หรือในทางตรงกันข้าม บางทีสัตว์มันก็มีชีวิตใช่ไหม เราให้กินที่ของยาบๆของที่เหลือกากดินที่ว่ามันไม่มีประโยชน์ อ่าหรือว่าติดแบบว่าไอ้ ไอ้ติ่งๆกว้างๆไอ้ปอตรงๆไอ้ปอปนๆไป บางทีติดตุ้งติดดาดติดหญ้าอันนั้นก็กาดเมตตาปัญญาล่ะ เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนใช่ไหมแต่ว่างนี่ตามมานี่ เห็นไหม มันเป็นเรื่องที่ว่าต้อง ภาษาปราตันเรียกว่าต้องใช้โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการคือการใช้ปัญญาพิจารณาโดยแยบคายในการทำอะไรแต่ละอย่าง ต้องประกอบด้วย ปัญญาทั้งนั้นเลย อืม ทุกวันนี้สังคมเรามีปัญหา ท่านทั้งหลายก็รู้ การที่สังคมมีปัญหานี้ ไล่ไล่ยุคมาแล้วก็พยายามแก้กฎหมาย ที่เรียกว่าเรียกร้องให้มีการแก้ไขในรัฐธรรมนูญมาตราโน้นมาตรานี้ บางบางครั้งก็ประท้วงกัน ทำให้เกิดความรุนแรงมั่ง รบกันมั่งทะเลาะกันมั่ง เป็นมาปนี้ตลอดเลย <coughs> จึงจริงๆแล้วการแก้ปัญหาสังคมไม่ใช่การไปแก้ที่รัฐธรรมนูญหรือการแก้กฎหมาย เพราะปัญหามันเกิดจากคน <laughs> การแก้ปัญหาที่ถูกที่ตรงก็คือต้องแก้ที่คน เพราะว่าคนในสังคมไม่มีคุณธรรม พอคนไม่มีคุณธรรมก็ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น เบียดเบียนตนเองมั่งเบียดเบียนผู้อื่นมั่ง นั่นคือปัญหาสังคมที่เกิดขึ้น นะ ไม่ต้องลงในรายละเอียดนะการเบียดเบียนตนนั้นอย่างเช่นเรื่องอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆคืออบายมุขหก อบายมุขหกประการ และการเบียดเบียนผู้อื่นการละเมิดศีลอย่างเช่นว่าการฆ่าการลักการประพฤติผิดในประเวณี การพูดจาโกหกหลอกลวงหมดเต็ดกำยาบกำเบอเจอเลวไหลเลวไหลไร้สาระ และการดื่มยาเสพติดการเสพ สุรายาเมา นี่คืออบายมุขปัญหาของสังคม อย่างนี้ต้องแก้ที่ตัวคน ไม่จะไปแก้ที่กระดาษ <coughs> ที่นี้การแก้ปัญหาเนี่ยต้องมีความรู้ มีความรู้ได้ก็ต้องศึกษาทำ ตอนนี้ฟังสถานีวิทยุร้อยเจ็ดห้านี่ เป็นการ มีปัญญา มีปัญญาแล้วไม่จำเป็นว่าเราต้องรู้ทุกอย่างทั่วโลก <laughs> ไม่ต้องรู้จบประสูตรทุกสูตรของพระไตรปิฎก คำเทพเจ้าสอนทั้งหมดไม่ใช่ เพราะว่าการศึกษาการตลอดชีวิตบางทีไม่รู้หมดไม่ไม่รู้จบไม่นั่นเอง แต่ว่าเมื่อที่ สุนทรภู่ตันเต็งกลอนไว้ดีหน่อยอันความรู้รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงยากจนพงไพร่คงได้ดี รู้อะไร รู้สักอย่าง เพียงอย่างเดียวก็แต่รู้ให้จริง อ่าเนี่ยเหมือนเรื่องของธรรมะนี่ ธรรมะข้อหนึ่งที่ว่ารู้อย่างเดียวก็ได้ผลก็คือ รู้ว่าคนไหนเป็นคนดี เพราะคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งนะ อ่าเอาถ้าไม่ว่าอะไรจะ ท่านจะมีอะไรดีทั้งหมดก็ตามโซ่การมีคนดีไม่ได้ในโลกนี้ คนดีจึงสำคัญกว่าทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นก็เรารู้ว่าการเป็นคนดีเป็นพลือแล้วคนดีนั้นมีลักษณะเป็นพลือตอนนี้ก็พอแล้ว <laughs> ไอ้เรื่องไม่ต้องไปรู้ก็ได้เนี่ยเนี่ยความรู้ รู้เพียงอย่างเดียวนะ นี่ในเรื่องของจิตใจนะแต่ว่า แต่นุ่นตันบทกลอนที่ตันพูดนั้นพูดถึงเรื่องของ การดำรงชีพเรื่องของวิชาชีพแต่นี่อาตมาพูดถึงเรื่องของจิตใจเรื่องของธรรมะ ว่ารู้ว่าอะไรเป็นความดีก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ตอนนี้นี่ ตอนเช้าอีกหนึ่งวันต่อเรือก็สงกรานต์แล้ว วันสงกรานต์ แก่ถึงแล้วสิบสามเมษายนนี่ หลายคน คงไม่ได้เที่ยวแล้ว เพราะว่ากฎหมายก็ออกมาแล้ว ไม่ใช่กฎหมายถาวรนะคำสั่งหรือว่าการก่อความร่วมมือ ประกาศอะไรก็แล้วแต่นะที่ออกมา ให้งดจัดงานงดเว้นการจัดงาน โดยเฉพาะการจัดงานที่มีการสาดน้ำเล่นน้ำประแป้ง หรือว่าการ ดื่มสังสรรค์ ที่การรวมกลุ่มกัน ไล่สถานที่ก็ห้ามแล้ว ไล่จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงแล้ว พัทลุงเรานี่ ถึงแม้ว่าจะปลอดภัยแต่ว่า ถ้าจัดขึ้นมา ญาติญาติพี่น้องที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง ซึ่งมีเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ พอมารวมมาจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้เพราะฉะนั้นจึงงดไว้ก่อน ทีนี้วัคซีนนี่ถามว่าใช้ได้ไหมบางคนบอกว่าฉีดรอดเดียวไม่ง่ายต้องฉีดสองรอดอืม บางคนว่าต้องซื้อจากต่างประเทศ เห็นคน ที่ไหนเขาบอกว่า อ่ารอดละรอดละแสนรอดละล้านก็ซื้อก็ง่ายจริง <laughs> นี่คือการรักษาโรคทางกาย แต่ว่าจริงๆเนี่ยโรคที่เราเป็นกันนี่ควรรักษาก่อนคือโรคทางจิต โรคทางจิตนั้นต้องอาศัยยาของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมโอสถ อ่าธรรมโอสถ ธรรมโอสถคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นยารักษาโรคโควิดได้นะ อ่าคำสอนอะไรที่ดีที่สุดคือคำสอนให้คนนี่มนุษย์นี่ ให้ลดความเห็นแก่ตัวลงอ่าไม่เห็นแก่ตัว โดยเฉพาะการ <coughs> หาความสุขทางนั้นนั่งการดื่มการสูดการดูดการเสพ ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด หรือการไปท่องเที่ยวตามแหล่งอบายมุข การเที่ยวบาร์เที่ยวคลับ เที่ยวในที่อโคจรแบบนี้ <laughs> ความจริงมันเป็นเรื่องของพระนักบวชงดเว้นการเที่ยวอโคจรแต่ว่าที่ก้าวที่เป็นนี่ก็คือ ระดับรัฐมนตรีหรือคนมีฐานะ ไปเที่ยวที่อโคจร ไอ้ไรที่เป็นก้าวก็เรียกอะไรคลับอะไร ไตกูควาคลับ ที่ โยมชูวิทย์โยมชูวิทย์ออกมาเจ้ <laughs> เนี่ยก็เป็นแหล่งของ เชื้อโรคโควิดแล้วก็ระบาดไปทั่วประเทศอยู่ตอนนี้ สำคัญก็คือเรานี่ต้องให้ความร่วมมือด้วยการ เว้นระยะห่างหรือว่าไม่ไป ในสถานที่เสี่ยง แล้วก็ป้องกันตัวเองโดยการสวมแมสพยายามล้างมือบ่อยๆปฏิบัติตามคำคำแนะนำของหมอ นี่ก็ช่วยได้ นอกจากป้องกันตัวเองเลยก็ช่วยป้องกัน ให้สังคมให้ประเทศชาติด้วย เป็นการทำความดีเพื่อส่วนรวมตรงนี้ นี่ก็ถึงตรงอาศัยธรรมโอสถของพระพุทธเจ้า นะ ธรรมโอสถของพระพุทธเจ้าหรือว่าคำสอนธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ใช้ได้ ใช้ได้ทั่วโลกนะ ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยฝรั่งก็ใช้ได้ประเทศตะวันตกก็ใช้ได้ แต่มีบางครั้งนี่ คนก็ตาม หรือแม้แต่ฝรั่งเองเนี่ยตาม ตั้งคำถามขึ้นมาจี้ใจคนไทยจี้ใจชาวพุทธเมืองไทย ว่าทำไม เมืองไทยนี่ถึงไม่เจริญ หรือคนไทยเราถามโดยกันเองว่าเอ๊ะปันปลื้อที่ประเทศไทยเราไม่เจริญ ยังเป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนา ใช่ที่ไม่เป็นประเทศพัฒนาแล้ว <laughs> เหมือนฝรั่งอันนั้นเราเอา ตึกรามบ้านช่องหรือเศรษฐกิจมาวัดกัน มาเทียบกัน ว่า ประเทศไหนเมืองไหนเจริญไม่เจริญ ทีนี้ถ้าจะลงในรายละเอียดมันก็ อธิบายได้เหมือนกันเนี่ย ท่านเจ้าคุณประยุทธ์ประยุทธ์โต หรือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นี่ ท่านได้อธิบายมาอย่างดีเลย ท่านอธิบายแล้วเข้าใจเลยท่านผู้ฟังลองฟังเลยท่านอธิบายแบบนี้ <coughs> อาตมาจำได้ว่า ท่านอธิบายไปดังนี้ท่านว่า ท่านบอกว่าการที่ประเทศไทยไม่เจริญนี่เพราะว่าถามว่า คนไทย ชาวพุทธเรานี่ ก้าวถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงไหม อ่า เราต้องรับอันนี้ เราไปวัดนี่เราถึงวัดไหม หมายถึงว่าถึงการวัดจิตวัดใจเราไหมว่าเรามีคุณธรรมมากน้อยแค่ไหน อ่านี่คือประการแรกนะ ไทยพุทธเมืองไทยเราก้าวถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไหม สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นเราก้าวถึงไหม อันนี้ชัดเจนเลยแต่ว่าเกิดเหตุการณ์กับตัวเองมีคนมาหลายครั้งนะ เด็กเด็กคนนึงแหละลูกศิษย์วัดคนนึงมาหลายครั้ง วันนี้ตันมาห้าโรไม้นี่มีคนโกรธตันมาห้าอยู่นี่อาตมาอ๋อใกล้ละโกรธโกรธเรื่องไร อ่า ลูกศิษย์คนนี้ก็หลายครั้งว่า อ่ามีคนนั้นคนนั้นที่ช่วยงานก่อสร้างในวัดนั้น มาบอกหรือมาแล่ง ว่านักนักเล่นการพนันนั่น ก็ไม่พอใจตันมา อาตมาถามมาแล้วไม่พอใจอาตมาเรื่องไร เพราะว่า คนนั่นก่อสร้างเนี่ยไปบอกว่า วัดบ้านสวนนี่เวลามีงานศพ ตันมาห้ามเล่นการพนัน <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วอาตมาไม่เคยไปเล่นกับคนนั้นก่อสร้างคนนี้แต่ว่า แล้วก็ไม่ได้ตาแค่นั้นเลยตาแต่ว่าเล่เล่กันไม่ได้แต่ไม่ได้ก้าวไปเล่ ไม่รู้แกเอาไปอ้างว่าเลย แต่อาตมาก็เล่นบอกลูกศิษย์ไปกันบอกว่า ก็จริงอันนี้ถ้าเกิดว่าเขามาตามอาตมาบอกเล่นไม่ได้ แต่นี่ว่าเคยไปมาตามที่เพราะอะไรแต่มาบอกว่า อ่าถ้าถ้าอาตมาอาตมาก็เล่นแบบนั้นเล่นไม่ได้ แต่แต่ว่าที่ไม่เล่นที่บ้านมาเพราะอะไรเพราะยังมีเจ้าอาวาสอยู่เลย อาตมานี่เป็นแค่ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ก็ไม่ได้จะไปใช้อำนาจหรือใช้สิทธิ์ตรงนั้นในการไป ไปห้ามตรงๆหรือว่าไม่ไปลายวง เวลาเขาหลักเล่นในงานศพ ถึงเนี่ย คนที่บ้ากันปนั้นคนนี้แกก็ไม่พอใจเลย <laughs> ตั้งตั้งแต่อาตมาไม่ได้แรงที่นะเพียงแต่คว้างมาข้างเดียว จึงว่าโกรธ เนี่ยคือไม่โตกนี่เรียกว่าไม่เข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แสดงว่าไม่ศึกษาตั้งคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ศึกษาตัวบทกฎหมายของบ้านเมือง ว่าในวัดหรือสถานที่สำคัญ สถานที่ที่เขาห้ามเล่นการพนันแล้วก็จับก็ปรับนะ มาโรกี่ปันกี่เบิ้ลถ้าจับจริงๆนะ <laughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นเราไปโทษคนอื่นไม่ได้ ไปโทษหลักธรรมไปโทษคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ เพราะว่าห้ามไม่เราทำความชั่วหรือห้ามไม่เราทำอบายมุข ไปโทษไม่ได้ต้องโทษตัวเองว่าเราเข้าถึงหลักธรรมไม่เนี่ยเมืองไทยประการที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองเนี่ยอาตมาบิณฑบาตตอนนี้บิณฑบาตอยู่ซ้ายน้องขวาผ้า แต่ไม่รู้ไอ้คนสองคนนี่บ้านอยู่ตรงไหนแต่เชื่อว่าบ้านคงอยู่ไม่ไกลเนี่ย เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ดันกวาง อาตมาบิณฑบาตซ้ายน้องขวาผ้าทุกๆเจ้าเวลากล้ากลับนี่จะมีรถตีบซ่องซ่องคันนะมีคนที่ออกกำลังกายไม่รู้กว้างอยู่ไหมตอนนี้นะ ถ้ากว้างก็คงจะเป็นบุญเลยนะ อาตมาเอามา เอามายกตัวอย่างแล้วให้ท่านท่านผู้ฟังได้รู้ สองคนนี้เวลาที่ประทีปนี่คุยกันเรื่อง คุยกันเรื่องอื่นเลยแต่ผมมาถึงอาตมาเดินเดินบิณฑบาตเดินก้ากลับกลับรอบวัด ก็แลกเรื่องปลาทันที มีคำปาสิทธิ์ของพระเจ้าว่าสัมปนานันจะทัศนังเอตัมมังกะลุมตะบัง การได้พบเห็นสมณะเป็นมงคล แล้วคนดีคนส่วนใหญ่ในเวลาเห็นปลาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส บางคนที่อาจจะอาจจะใจดีก็ตักทาย อ่าอ่านมัสการกับหลวง หวัดดีกับปีหลวงหวัดดีกับนาหลวง อ่าแต่ว่าปลาโยมมาก็หวัดดีกับปอหลวงหวัดดีกับตาหลวง นะบางคนก็จอดรถจอดรถ หรือว่าจะเดินอยู่ก็หยุด ยกมือไหว้ประนมมือไหว้ อย่างทางประเทศอย่างเช่นประเทศพม่าประเทศลาวนี่ ก็กลมลงกราบเลยนะตั้งแต่เขาถวาย วัตถุปัจจัยถวายอาหารหรือไม่ถวายก็ตามเดี๋ยวก็มีความเคารพ นะหรือบางคนก็ยกมือไหว้เฉยๆบางคนก็แสดงการนอบน้อม แต่ว่าสองคนที่ว่านี่ พอป้านถึงกันตมาตมาหู้ไว้เนี่ยถึงแม้เขาจะกี่รถที่ป้านปุ๊บปุ๊บ แต่ก็แรงว่า ปลาโน่นปะนันปลานี่ปะนี่มันก็เลยก้าวปลานั่นปะนันปลาโน่นไม่ดีปลานี่ไม่ดี <laughs> เออล่าสุดมีปลาที่บอกรายการโอนกระแสใช่ไหม ที่เอาไปทำพิษพิษเปลี่ยนเปลี่ยน นั่นนี่ก็เอาเรื่องนั้นมา มามาทำนิกันทันที อาตมาคือเด่นใจอ๋อนี่ คนประเภทนี้แสดงว่าจิตใจยังห่างไกลธรรมะยังไม่เข้าถึงหลักธรรมของพระพุทธเจ้า พอเห็นปลาแทนที่เกิด แทนที่จิตจะเกิดกุศล กลับเกิดอกุศลคิดในแง่ลบทันที อ่าแล้วนึกถึงเรื่องไม่ดีทันทีความจริงคนที่ทำไม่ดีนั้นไม่ใช่ปลานะ อ่าเขาคือ จะใจคำว่ามารศาสนาก็ได้ แต่ใจที่เราไปเห็นปลาเราไปคิดถึงในแง่ลบ ใจที่ไม่คิดถึงแง่ดีไปก่อนไปเบื้องต้นนี่บอกบ่งบอกได้ว่าจิตของเรานั้นสูงหรือต่ำเพียงไหน อันนี้พูดให้คิดนะทุกคนนะไม่รู้กวางอยู่ไหมช่องคนนี้ <laughs> ตะกวางก็บิณฑบาตนะ ก็ประทานอภัยกันที่นำเรื่องของท่านมาหลายกว้างว่าเนี่ย บุคคลนี่ควรวางจิตให้ตกถ้าวางจิตไม่ตกแล้วเราก็ไม่เข้าถึงหลักธรรมเลย ตัวเราเป็นพุทธตามสมณครัวหรือทะเบียนบ้านแต่ว่าจิตใจไม่เป็นพุทธนี่ก็ไม่เกิดประโยชน์เกิดมาชาติหนึ่งก็ตายเปล่านะนี่ ประการต่อมาคือศรัทธา มันมากเกินไป <coughs> ความจริงศรัทธามากน่าจะดีใช่ไหมท่านคน แต่ก็มาศรัทธามากเกินไปนี่ พุทธในเมืองไทยคือไปปวงเอาลัทธิศาสนาอื่นเข้ามากัน อย่างเช่นว่าอย่าออกเจอเลยนะศาสนาไหนนะ เราลองนึกเอาเองนะ ศาสนานั้นที่เราปวงเข้ามาเป็นพุทธ พอปวงเข้ามาแล้วปันเรือ มันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะเรื่องของไสยศาสตร์ไสยเวทมีมากจนเกินไป จนกลายเป็นความงมงาย อาตมาไม่ได้บอกว่าพระเครื่องไม่ดีนะวัตถุมงคลไม่ดีไม่ใช่ วัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะให้พ้นดีมันก็ดีกับผู้นำไปใช้ ผู้นำไปบำเพ็ญภาวนาหรือระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิด ไปใช้ไปการบวงบวงสรวงอ่อนวอนข้ออย่างเดียว โดยไม่ได้ลงมือปฏิบัติ นั่นก็คือศรัทธาที่เกินไป <laughs> แล้วก็ไม่ใช่พุทธที่ถูกต้องแล้ว เอาประการที่สามก็คือว่าการที่เมืองไทยเราไม่เจริญในฐานะเป็นเมืองพุทธคือ เราอยู่บายนี่ ท่านผู้ฟังคงคงเคยได้ยินใช่ไหมสมัยก่อนก็บอกว่าเมืองไทยนี่เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ เจริญอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว <laughs> มีผลไม้อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง เป็นเหตุให้มันเรือ เป็นเหตุให้คนไทยเราขี้เกียจขี้คร้านนั่นก็ว่านะไม่ใช่ทุกคนนะว่า <laughs> นี่คนที่ตื่นเช้ามาฟังธรรมะนี่ไม่ใช่คนขี้คร้าน ตั้งใจขยันยกขึ้นยกขึ้นหัวเช้าไม่ใช่คนขี้คร้าน แต่ว่าที่บอกว่าคน ขี้เกียจขี้คร้านคือไม่ได้พัฒนา เพราะว่าโยบายโยดีกินดีเกินไป ส่วนกวรัง กวรังนี่บางประเทศใช่ไหม บางประเทศเขาขาดแคลนเขาไม่ได้ไม่มีข้าวกิน เขาเป็นทะเลทรายเขาต้องขุดบ่อน้ำมัน เขาต้องทำอุตสาหกรรมเล็ก เขาอยู่ติดทะเล เนี่ย จึงขาดแคลนนู่นขาดแคลนนี่ก็ต้องเลยมีความขยันต้องมีความตื่นตัวต้องมีความแข่งขันกันสูง บางประเทศก็มีภัยธรรมชาติมาก ต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติเนี่ย เมื่อการแข่งขันกับตัวเองแล้วก็การแข่งขันกับผู้อื่น แต่ว่าการแข่งขันนั้นไม่ดีนะ มันไม่ดีในทางจิตใจแล้วเพราะว่ามันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเป็นหมานาเขาว่าพระทราบหลัก แต่ว่าการแข่งขันนั้นมันทำให้เป็นผลดีในเรื่องของความเจริญนั้นวัตถุเพราะมีการพัฒนา ตอนนี้ประเทศไทยเราก็นำระ ระบบวิธีการกว้างมาใช้บ้างแล้ว ญาติโยมลองสังเกตเลยแต่ห้างร้านซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อต่างๆนี่ ร้านธรรมดานี่ที่ว่าไม่พัฒนา ก้าวไปรกใหญ่มุมเต็ม <coughs> คนก็ไม่ก็ก้าวร้าน แต่ถ้าร้านพัฒนาใช่ไหม จัดสินค้าได้สวยงามติดแอร์มีการบอกฉลากชัดเจน มี อะไรดีๆของดีๆ เกรดดีๆคนก็ไปซื้อ อันนี้มีการแข่งขันล่ะ การแข่งขันทำให้เจริญแต่มันเป็นการเจริญด้านวัตถุอย่างเดียวไม่ใช่ เจริญทางจิตใจ นี่ท่านผู้ฟังเรียกว่าเราต้องพัฒนาในเรื่องของ วัตถุและจิตใจควบคู่ไปกันเอาละวันนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการพูดถึงเรื่องการพัฒนาวัตถุ จริงๆแล้วโบสถ์วิหารเจดีย์สิ่งก่อสร้างนั้นไม่ใช่พุทธศาสนาโดยตรงนะ แต่พุทธศาสนาโดยตรงคือการที่ญาติโยมมีธรรมะในจิตใจ มีธรรมะที่เป็นปริยัติคือการศึกษา เหมือนการฟังตอนนี้ก็จัดว่าเป็น พุทธศาสนาในแง่ของปริยัติ และก็นำปริยัติที่ศึกษาที่รู้ที่กว้างแล้วไปปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วเกิดผลเป็นปฏิเวทคือได้ผลดีนี่จึงจะเป็นพุทธแท้จริง ที่บอกว่าฝากข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้ก็คือญาติโยมนี้ได้รวมทำบุญทำกุศล บูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลาโรงธรรมหลังเก่าของวัดบ้านสวน ที่จะพัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดของชุมชน เก็บรวบรวมเรื่องของประวัติศาสตร์ด้านวัตถุและประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามต่อไป จะเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของ เกจิอาจารย์หรือพระพุทธรูปจะเป็นห้องสมุดสำหรับศึกษาค้นคว้า นะนี่คือรายชื่อที่ทำมาแล้วก็อย่างเช่นว่า โยมกลอยเส้นพลัด หนึ่งพัน บาทโยมท่าวรเส้นพลัดหนึ่งร้อยบาท นางสาวนิกรทองเกรียงบานไส้คำหนึ่งร้อยบาทโยมบุญลือทองแยมน้องฝาผ้าสองร้อยบาทกุลสวัสดิ์จำเพียรสุขแก้ว ห้าร้อยบาท โยมเยือนจันติกาแก้วสองร้อยบาท โยมฉลองมาคงสามร้อยสิบบาทโยมลงเรียมปานห้าร้อยบาท อาจารย์นฤทธิ์ คุณครูสุภาพรบุญจันทร์บานส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยบาท ครอบครัวของท่านปลัดวิเชียรจุ่มทองคุณครูพัชริน หนึ่งพันสองร้อยบาทโยมคองโยมเพชรพงษ์จันทร์เสถียรสองร้อยบาท โยมธนพลนุสุวรรณสองร้อยบาทนี่คือที่ได้นำมากล่าวในวันนี้ยังมีอีกมากท่านฟังแต่วันนี้หมดเวลาแล้ว ก็อนุโมทนาบุญ